สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะคะ สูตรคำนวณนะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มาทุกคน ฮู้ว้าววัน วันนี้ก็นะทุกคนลาว วี ไอ พี รอบที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครตามนะ สมมติว่าถ้าใครตามนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์จ้า เจ็ดศูนย์นะ ได้หนึ่งอยู่แล้ว อันนี้มา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่งค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มาศูนย์สองค่ะ ศูนย์สองค่ะ ศูนย์ค่ะ ต้องวินเอานะคะ วินนะคะ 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 นี่ได้ไหม ห้าแปดด้วย เย่เย่ นะครับ อ่ะ ทุกคน พี่จังไดล่ะ พี่จังไดล่ะ ได้บอ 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 ตามนี้เลยเด้อ ถ้าใครนะคะ ไม่อยากจะพลาดแนวทางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แอดไลน์มาได้เลย คุ้มมาก บอกเลย คุ้มมากนะทุกคน หนูบอก หนูบอกเลยนะ แต่ว่าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะทุกคน พูดถึงว่าใครอยากได้ แค่นั้นเอง ถ้าใครไม่อยากได้ก็คือ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอีหยังเลย เราก็มาบอกตามหน้าที่ของเรานะทุกคน เราแค่อยากบอก เราก็มาบอก ถ้าเราไม่บ้างเราก็ไม่ได้บอกนะ มา นี่ แอดไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกไม่ต้องแอดให้เสียเวลานะคะ ถ้าแบบไม่จริงจัง จริง ไม่ ไม่จริงจังหรือจริงใจไม่ต้องแอดมานะคะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาตอบหรอก เพราะว่า อ่า แนวทางเนี่ยเราคิดคนเดียวคำนวณคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เฮ้ย ตอบไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยได้ตอบใครแค่นั้นเอง สามสอง สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด แค่นี้พอละมั้ง สี่ศูนย์สี่เก้าได้อยู่แล้ว ก็เลยศูนย์มีศูนย์เก้า ฮ่าฮ่า ไปตามใบนี่แหละค่ะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คิดเยอะแล้วเหนื่อยค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน อ๋อเห็นเนี่ยคนผมเห็นละหนึ่งสามศูนย์ ปินเอาเถอะค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปตามสูตรจ้ะ สองตัวก็ให้รอดก่อนทุกคน <laughs> สามตัวมันก็ยากยากเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะเยอะๆเลยนะคะทุกคนแนวทางของเราเนาะ ก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะ